สวัสดีครับผมนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับ กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเดิมนะครับท่านใดเข้ามารับชมและสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ใต้คลิปแอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ มาใหม่หลากหลายรายการนะครับโดยเฉพาะพระหล่อโบราณเก่าพระสมเด็จเก่า แล้วก็พระกุนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับรายการแรกเป็นรูปหล่อเกจิเก่ายอดนิยมนะครับของประเทศไทยนะครับ ที่ได้รับความนิยมสูงและหายากนะครับพิมพ์นี้นะครับ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับ สองสี่เก้าแปดครับมาใหม่ๆนะครับล่าสุดครับรูปหล่อยอดนิยมครับ พิมพ์ล่ำๆสวยๆเดิมๆนะครับ สุดยอดเกจิเก่าเมืองเพชรบุรีนะครับ พุทธคุณก็สุดยอดนะครับสายเหนียวนะครับ มีชื่ออยู่ด้านหน้านะครับหลวงพ่อทองสุขครับวัดตโนดหลวง หล่อเก่าสวยและสมบูรณ์หายากนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ สวยๆเดิมๆนะครับรูปหล่อยอดนิยมครับหลวงพ่อทองสุข เก่ามากๆนะครับ หล่อโบราณนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับพิมพ์นี้นะครับให้ชมกันชัดๆนะครับ หลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวงครับ เนื้อโลหะนะครับเก่าแห้งมากนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ผิวสวยเดิมนะครับงดงามมากนะครับ ต่อไปก็เป็นพระกุเก่าโบราณชื่อดังนะครับสายเหนือนะครับพระเปิมลำพูนเนื้อเขียว พระได้ล่ำหนาสวยนะครับมาใหม่ล่าสุดครับ สุดยอดพระกุเก่านะครับตระกูลลำพูนนะครับ พระเปิมครับยอดนิยมมีหน้ามีตานะครับ สวยเก่าคมชัดนะครับ ชมภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับแอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับพระเปิมลำพูนครับ มีหน้ามีตาสวยๆและงดงามนะครับ เนื้อเขียวเข้มนะครับองค์นี้นะครับ สุดยอดพระกุเก่าโบราณกุวัดดอนแก้วจังหวัดลำพูนครับ สวยคมชัดนะครับพิมพ์ลึกนะครับ ต่อกันด้วยเหรียญเกจิชื่อดังนะครับอีกท่านหนึ่งของเมืองเพชรบุรีนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับ สวยเดิมนะครับเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับปีศูนย์สาม เหรียญรุ่นแรกครับห่วงเดิมยังอยู่นะครับ หลวงพ่อแดงนะครับเมืองเพชรบุรีครับปีสองพันห้าร้อยสามครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ เป็นเนื้อที่สร้างน้อยมากนะครับพบเจอได้น้อยนะครับเนื้ออัปปาก้าปีศูนย์สาม หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ จังหวัดเพชรบุรีครับ หรือพระครูยานวิราชนะครับฉายาท่านนะครับ สวยเก่าและงดงามมากครับ คมชัดนะครับ เกจิชื่อดังนะครับ จังหวัดเพชรบุรีครับ ต่อกันด้วยพระกุเก่าโบราณนะครับ นานๆเจอสักองค์นะครับ รุ่นนี้นะครับ พระเทิดขนนกลพบุรีนะครับ หรือคนรุ่นเก่าก็เรียกกันว่าพระล่วงนั่งนะครับ เทิดขนนก สุดยอดหายากนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงโบราณครับ สวยเก่าและสมบูรณ์ครับ พระเทิดขนนกลพบุรี สุดยอดหายากนะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดง ให้ชมกันชัดๆนะครับ เก่าเดิมๆนะครับ สนิมแดงสวยเต็มทั้งองค์นะครับ มีชฎานะครับ งดงามมากๆครับ พระเทิดขนนก สุดยอดพระกุเก่าโบราณนะครับของไทยนะครับ กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรีครับ สวยเก่าและงดงามมากนะครับ พระเทิดขนนก หายากสุดๆนะครับ องค์ไม่โตนะครับ ขนาดขึ้นคอสวยเดิมนะครับ อี พี ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ สนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ มีราคาปิดให้กับทุกท่านนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านครับ ต่อกันด้วยพระขุนแผนหน้าค่ายนะครับ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันจังหวัดสุพรรณสุพรรณบุรีนะครับ เนื้อดินเก่า สุดยอดเกจิเก่านะครับ แห่งอำเภอสองพี่น้องนะครับ เป็นพระเนื้อดินยอดนิยมครับ สุดยอดในด้านเมตตามหานิยมนะครับ หลวงพ่อโหน่ง วัดคลองมะดันครับ ขุนแผนหน้าค่าย สนใจติดต่อเข้ามานะครับ สุดยอดเก่าความเก่าและหายากนะครับ งดงามมากๆนะครับ ผิวเดิมๆนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ หลวงพ่อโหน่ง ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จอรหังนะครับ มาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับ สุดยอดพระยุคโบราณนะครับ เป็นพระกุที่ได้รับความนิยมสูงนะครับ เนื้อขาวครับ หลังยันลึกคมชัดนะครับ พระสมเด็จอรหังกุวัดระฆัง เป็นพระเก่ายุคโบราณนะครับ คราบเก่าๆเดิมๆนะครับ พิมพ์ลึกคมชัดครับ พระสมเด็จอรหังกุวัดระฆัง มาใหม่ๆนะครับ คราบเก่าๆเดิมๆคุมทั้งองค์นะครับ พุทธคุณก็สุดยอดในด้านเมตตามหานิยมนะครับ สมเด็จอรหังครับ ต่อกันด้วยพระสมเด็จเก่าๆโบราณบ้านๆนะครับ ก็มีเข้ามาหนึ่งองค์นะครับ พิมพ์นี้นะครับ คาบกับมีเข้ามาแค่รายการเดียวนะครับ สนใจชมภาพเพิ่มเติมหรือติดต่อกันเข้ามานะครับ ราคาแบ่งปันทุกรายการครับ พระสมเด็จเก่าสวย เนื้อหาความเก่างดงามมากนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมครับใหม่ ต่อไปก็เป็นพระกุเก่ายอดนิยมอีกหนึ่งองค์นะครับ ของจังหวัดอยุธยานะครับ พิมพ์นี้นะครับ เนื้อชินเงินเก่า พระปู่หนังเดี่ยวนะครับ กู่วัดราชบูรณะนะครับ จังหวัดอยุธยาบางนะครับ เนื้อชินเงินเก่า ประหลอดแห้งๆมีหน้ามีตานะครับ พระปู่หนังเดี่ยวนะครับ ยอดนิยมนะครับ เนื้อชินเงิน สุดยอดพระกุเก่า จังหวัดอยุธยา สวยงามมากนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ หน้าตาติดชัดเจนครับ ฐานบัวฐานสำเภานะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อชินเงินครับ พระปุหนังเดี่ยว ยุคโบราณ อายุหลายร้อยปีครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ องค์ไม่โตนะครับ ใส่ตลับขึ้นคอสวยงามสุดๆนะครับ สุดยอดพระตระกูลสายเหนียวครับ ต่อกันด้วยรูปหล่อเกจิเก่านะครับ ของจังหวัดพิจิตรนะครับ หลวงพ่อเตียงคอยาวครับ หล่อโบราณนะครับ สองสี่แปดห้า เกจิสายเหนียวอีกท่านหนึ่งนะครับ ของวงการนะครับ หลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้าง ท่านเป็นศิษย์สายหลวงพ่อพิษหลวงพ่อเงินนะครับ เก่าเดิมๆนะครับ เนื้อแห้งมากครับ รูปหล่อโบราณพิมพ์คอยาวครับ หลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้าง หรือหรือพระครูหรือฉายาท่านนะครับ พระครูพิพัฒน์ธรรมคุณนะครับ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ ที่ได้รับความนิยมสูงนะครับ ก้นมียันอุนอนนะครับ ใต้ฐาน หล่อเก่าสวยนะครับ หลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้าง จังหวัดพิจิตร พิมพ์สวยเนื้อสวยเดิมๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ สุดยอดประสบการณ์นะครับ สายเหนียวนะครับ หลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างครับ ต่อกันด้วยเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเนื้อทองแดงนะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กว่าๆครับ เป็นพิมพ์ซุ้มกอนะครับ เนื้อทองแดงเก่าสวยสมบูรณ์ครับ มาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับ เกจิเก่ายอดนิยมจังหวัดนครปฐมครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับ เนื้อทองแดงพิมพ์ซุ้มกอ สวยสมบูรณ์นะครับ นานๆมาทีนะครับ เหรียญยอดนิยมนะครับ จังหวัดนครปฐม เกจิยุคโบราณอายุร้อยกว่าปีนะครับ หลวงพ่อทาเหรียญหล่อเก่า วัดพะเนียงแตกครับ สนใจรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าๆที่สวยบ้านๆนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยม อี พี ที่เก้าสิบเอ็ด แล้วนะครับ ราคาเบาๆนะครับ แบ่งปันนะครับให้กับทุกท่านนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อพระพิฆเนศโบราณนะครับเจ้าคุณศรีสนสองสี่แปดห้านะครับวัดสุทัศน์ครับ รูปหล่อขนาดคล้องคอครับ องค์สวยๆไม่โตนะครับ งดงามมากๆนะครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมครับ เจ้าคุณศรีสนนะครับ วัดสุทัศน์ หล่อเก่าสวยและสมบูรณ์ครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระบ้านๆนะครับ ยอดนิยมนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ รูปหล่อเก่าพระพิฆเนศโบราณครับสองสี่แปดห้า เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ ขนาดคล้องคอครับ เลี่ยมขึ้นคอสวยงามมากนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร ผิวที่สวยเก่าๆแห้งๆธรรมชาตินะครับ พิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงิน สวยและสมบูรณ์มากๆนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รูปหล่อยอดนิยมสวยเก่าและสมบูรณ์ครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร มาใหม่ล่าสุดนะครับ อี พี ที่เก้าสิบเอ็ดครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยม มีแต่ของเก่าๆของโบราณนะครับ หลากหลายชนิดนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังชมคลิปอยู่นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่ายอดนิยมครับ ต่อไปก็เป็นพระกิ่งยุคโบราณนะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ กิ่งเก่านะครับ กิ่งปวเรศครับ เนื้อสำริดนะครับ องค์นี้นะครับ ด้านหลังด้านล่างนะครับ จะมีตัวหนังสือรอห้านะครับ แล้วก็มียันต์อักขระนะครับ ด้านหลังนะครับ มะอะอุนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูง เจาะอุดกิ่งนะครับ ด้านข้างตรงนี้เลยนะครับ เนื้อสำริดผิวกับดำสนิทครับ พระกิ่งปวเรศโบราณครับ มาใหม่ล่าสุด สนใจติดต่อเข้ามานะครับ สวยงามมากนะครับ เนื้อสำริดผิวกับดำครับ พระกิ่งปวเรศ สวยเดิมนะครับ สนใจไม่ควรพลาดนะครับ หล่อเก่าโบราณบ้านๆครับ หน้าใหญ่ๆที่สวยนะครับ พระได้ล่ำหนานะครับ เก่งปวเรศโบราณ อุดข้างนะครับ ยอดนิยมนะครับ สวยๆงามๆนะครับ ต่อกันด้วยพระกิ่งนะครับ ครึ่งซีกครับ สุดยอดหายากครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ เป็นพระกิ่งเก่าโบราณครับ กิ่งวัดสุทัศน์นะครับเจ็ดเก้านะครับเป็นพระกิ่งครึ่งซีกหล่อหูขวางนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับสร้างน้อยหายากนะครับกิ่งครึ่งซีกครับวัดสุทัศน์ สมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับยุคโบราณนะครับ กิ่งเจ็ดเก้า สุดยอดความสวยและสมบูรณ์ครับมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวหนังสือก็เป็นตัวหนังสือแกะนะครับด้วยลายมือสมัยก่อนนะครับช่างรุ่นเก่านะครับ กิ่งเจ็ดเก้าวัดสุทัศน์ครับครึ่งซีก สวยงามเดิมๆนะครับน่ารักมากนะครับ เป็นผ้าหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสม สุดยอดความเก่าและความสวยครับ วัดสุทัศน์นะครับเจ็ดเก้า สมเด็จพระสังฆราชแพรครับ สวยและสมบูรณ์นะครับไม่ผ่านการใช้นะครับเก่าเก็บครับ พระเก่าๆบ้านๆยอดนิยมนะครับท่านใดชื่นชอบรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับนุ้ยพระบ้านยอดนิยม อี พี ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม